สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับเป็นพระผงจักรพรรดิหลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะนะครับ องค์นี้เป็นพระพุทธนะครับประทับครุฑนะครับผม พุทธเจ้าประทับครุฑนะพระธรรมธาตุเสด็จเพียบเลยนะครับผม นะน่าใช้นะครับ ใครที่มีบุญสัมพันธ์กับองค์พญาครุฑนี่ข้างๆก็มีนะฮะ นะครับ ข้างๆนะ เนี่ย พระธรรมธาตุเสด็จเพียบเลย นะครับใครที่มีบุญสัมพันธ์กับองค์พญาครุฑเนี่ยน่าใช้นะครับผม นะครับ เพราะฟังที่หลวงตามาท่านท่านจะบอกนะครับพระเจ้าทุกพระองค์นะครับถ้าไม่เป็นพระเจ้าท่านก็เป็นพระจักรพรรดินะท่านนั้นก็เลยมาประทับครุฑ นะในตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยครุฑก็เป็นมหาเทพนะครับที่ ให้พระนารายณ์นะครับซึ่งเป็นจักรพรรดินั่นแหละประทับนะครับเสด็จไปไหนท่านก็จะนะครับเป็นพาหนะไปด้วยตลอดนะครับ นะตรงนี้พระธาตุเสด็จเยอะเลยนะเนี่ยเพียบเลยนั่นน่าใช้นะครับ มีกี่องค์มาให้บูชาก็ถ้าบูชากันไปหมดนะครับร้านเช่าบูชาเราร้านเราเนี่ย นะครับเวลาไม่มีวัตถุมงคลต่อมาเราก็ไปเช่ามาจากบูชามาจากวัดนะไปทำบุญกับวัดมานะครับในหลายๆรายการ นะครับ องค์วัดก็แจกนะครับเราก็มา ให้ทำบุญทำอะไรกันต่อนะครับไม่ต้องกังวลนะครับไม่ต้องกังวลเพราะว่าเงินได้มาเราก็ไปทำบุญกันต่อที่วัดถ้ำเมืองน้านั่นเอง นะครับ พระผงจักรพรรดินะครับหลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองน้าเนี่ยนะครับหลวงตาม้าทำจากดินซีเมนต์นะพวกซีเมนต์แล้วก็พวก มวลสารศักดิ์สิทธิ์ต่างๆพวก พระผงแตกหักของหลวงปู่ดู่วัดสแกนะนี่ถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมถามหลวงตาหลวงตาจะบอกตลอดนะฮะว่าที่พระท่านมีพระธรรมธาตุเสด็จเสด็จจากเนื้อเนื้อท่านทำจาก มวลสารของพระเก่าของ หลวงปู่ดู่วัดสแกนะท่านจะบอกอย่างนี้แต่ถ้าเป็นสมัยหลวงปู่ดู่ถามท่านจะบอกว่าเป็นพุทธเจ้าก็คือพลังงานพุทธเจ้านะครับพระธรรมธาตุเนี่ยเป็นพลังงานพุทธเจ้าในอดีตที่ท่านทิ้งเอาไว้ แต่หลวงปู่ดู่บอกเป็น นะครับเป็น เป็นปอเนื้อนะครับที่มีวัตถุมงคลของหลวงปู่ดู่ใส่มีน้ำมนต์หลวงปู่ดู่ แต่นั้นนอกจากนั้นท่านก็ใส่เรื่องของพระกุเก่าต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับพระกุแตกหักเวลาท่านไปสวดมนต์ที่ไหนมาก่อนน่ะท่านก็จะสะสมมวลสารพวกนี้ไว้หมดเลยนะครับมวลสารมงคล ท่านก็มาบดเป็นหัวเชื้อแล้วก็ผสมไปใน นะครับพระปูนซีเมนต์ทุกองค์นะครับบางองค์ก็จะมีพระธรรมธาตุเสด็จอย่างนี้ไม่ทุกองค์นะครับร้านก็จะเลือกเฉพาะที่องค์นี้มีพระธรรมธาตุเสด็จนะครับเป็นที่แปลกมหัศจรรย์นะมาให้ท่านลูกค้าบูชากัน นะครับ น่าใช้นะครับพระผงจักรพรรดิหลวงตาม้านะครับ ไว้ห้อยนะครับ แล้วก็สวดหาจักรพรรดินะครับ เรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองนะครับ รายการนี้ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์ กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ